คะแนนเท่าไหร่ถึงจะติดรอบแรกคะแนน SAT เนี่ยมันสำคัญมากๆ สัก 550 บวก สวัสดีครับ ชื่อปีเตอร์ครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบเข้าคณะนิเทศจุฬาอินเตอร์นะครับ หรือว่า CommArts นั่นเอง โดยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง requirements เรื่อง interview เรื่อง port นะฮะแล้วก็คะแนนเนี่ยประมาณไหนจะค่อนข้าง safe สำหรับการติดในรอบแรกนะครับ ในรอบแรกผมติดไป 3 คณะนะครับ ก็จะมี CommArts หรือว่านิเทศนะครับ ก็มีBALAC หรือว่าอักษร แล้วก็จิตหรือว่าจิตวิทยานะครับ ด้วยคะแนน SAT 1250 กับ IELTS 7.5 ครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึง CommArts เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะฮะเกี่ยวกับอีก 2 คณะนะครับ ผมอยากให้มาแชร์ประสบการณ์ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกดีกว่า นั่นก็คือ requirements ครับสำหรับ CommArts นะครับ ในรอบแรกเนี่ย ก็จะใช้แค่ SAT อย่างเดียว Minimum Requirements อยู่ที่ 1,100 คะแนนนะครับผม โดย Part Verbal เนี่ยห้ามต่ำกว่า 500 นะครับ และสำหรับการ ranking ในรอบแรกเนี่ยจะใช้เป็นการ weight เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือจะ weight part verbal 65%แล้วก็ weight คะแนน part math อีก 35%นะครับ
วิธีคิดง่ายๆเนี่ยสำหรับคนที่เคยไปสอบมาแล้วนะครับ ก็สามารถลองเอาคะแนนที่ตัวเองได้เนี่ยของแต่ละ part ที่เต็ม 800 เนี่ยไปคิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นอย่างผมเนี่ยผมได้ 1,250 ใช่ไหม part verbal เนี่ยผมได้ 570 ผมก็จะเอา 570 เนี่ยไปคูณจุด65 นะครับ เพื่อคิดออกมาเป็นเลขหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอา part math เนี่ยที่ผมได้ 680 ไปคูณจุด35 ก็คิดออกมาจะได้อีกเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา 2 เลขเนี้ยบวกกัน ก็จะได้คะแนนที่เขาจะแบบ weight ออกมาอะไรเงี้ยครับก็สำหรับคนที่ไปสอบหลายรอบนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้คะแนนอันไหนยื่น ก็สามารถใช้วิธีคิดอันเนี้ยสำหรับ CommArts ได้ครับ
สำหรับรอบ 2 เนี่ย requirement คะแนนก็จะต่ำลงมานิดนึงนะครับ โดยที่ minimum จะอยู่ที่ 980 โดย part verbal เนี่ยจะมากกว่า 450 ครับ แต่อย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับรอบ 2 ก็คือ essay นะครับ หัวข้อจะเกี่ยวกับพวก media หรือว่า censorship หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผม โดยที่ essay เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญมากนะครับสำหรับคะแนนของรอบ 2 ก็เคยได้ยินว่าเหมือนแบบบางคนคะแนน SAT เยอะ แต่ว่า essay ไม่ค่อยดีก็อาจจะไม่ติดกลับกันนะครับ บางคนคะแนน SAT ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่า essay เนี่ยเขียนออกมาได้ดีก็จะมีโอกาสติดมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็แนะนำว่าให้พยายามอัพคะแนนให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะสามารถติดรอบแรกได้และไม่ต้องมาแบบเหนื่อย essay รอบ 2 อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ มาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวดีกว่าครับสำหรับการเตรียมตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเตรียมตัวค่อนข้างช้ามากๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาเริ่มเตรียมตัวตอนม .6 นะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มตั้งแต่ม .4 ม .5 ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมคือผมเริ่มช้ามากจริงๆนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยสอบ IELTS ไม่เคยสอบ SAT ไม่เคยสอบอะไรมาก่อนเลย พอขึ้นม .6 เนี่ยผมก็ลงสอบ SAT ไปรอบเมนะฮะก็เป็นครั้งแรกในการสอบ SAT ของผมนะฮะรอบนั้นเนี่ยผมก็อ่านเองเตรียมเองสักอาทิตย์หนึ่งก่อนสอบก็อ่านเหมือนไปลองสนามสอบอะไรเงี้ยคะแนนที่ได้ออกมาก็ <laughs> ค่อนข้างไม่โอเคนะฮะได้อยู่ที่ 1,000 กับอีก 40 คะแนนนะครับผม เย้ ก็พอเห็นคะแนนเนี่ยก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคละใช่ไหมมันยังไม่ถึง minimum requirement ที่สามารถยื่นได้เลยนะฮะหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้ละก็เลยเลือกที่จะไปเรียนพิเศษนะครับผมเพื่อที่จะอัพคะแนนตัวเองขึ้นมา ก็หลังจากเรียนหลังจากอะไรเนี่ยสอบอีกทีก็คือรอบ October นะฮะคะแนนก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็คืออย่างที่บอกตอนต้นเนี่ย1,250 โดยที่ part verbal ได้ 570 แล้วก็ part math ได้ 680 ครับ ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะประมาณ 200 กว่าคะแนน ถ้าพูดถึงที่เรียนนะครับ ผมเรียนหลักๆเลยคือที่ ignite by OnDemand นะครับ แล้วก็คอร์สที่ลงไปเนี่ยก็ลงไป 2 คอร์ส มีคอร์ส Advanced SAT Math แล้วก็จะเป็นคอร์ส SAT Verbal นะครับผม ก็ SAT Math เนี่ยผมลงก่อนเนาะก็เรียนไปเรื่อยๆ เรียนเป็นเทปนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยสะดวกไปเรียนสด ก็คือที่ ignite เนี่ยมันมีทั้งเรียนสดนะฮะเรียนเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรียนเทป ส่วนตัวเรียนเทปนะฮะเพราะว่าค่อนข้างยุ่งกิจกรรมอะไรเงี้ย พอเรียนจบคอร์สเนี่ยมันก็ใกล้ๆช่วงสอบแล้ว และทีนี้เว้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนสอบอะ่ะ ผมเพิ่งรู้ว่า ignite มีเรียนแบบเขาเรียกว่า anywhere anywhere เนี่ยก็คือเราสามารถเรียนที่ไหนก็ได้นะฮะ ก็คือสามารถดูผ่าน iPad ดูผ่าน iPhone ดูผ่านคอม เรียนที่บ้านก็ได้ เรียนร้านกาแฟก็ได้คือไปเรียนที่ไหนก็ได้ที่มี Wi-Fi อะไรเงี้ย เฮ้ย นี่ก็เพิ่งรู้แล้วก็แบบไหนๆก็ไหนๆละสอบรอบนี้เอาชัวร์ดีกว่า ก็เลยเลือกลงคอร์ส SAT Verbal เป็น Anywhere ไปนะครับ ก็คือเรียนผ่าน iPhone ได้ iPad ได้อะไรเงี้ย ส่วนตัวนะครับสิ่งหนึ่งที่ชอบมาก ๆ ของ ignite เลยก็คือกิจกรรม Boost Up ครับผม Boost Up เนี่ยมันคือการที่เราไปที่ ignite ใช่ไหมที่อยู่ที่ตึกสยามพิวรรธน์เนี่ยไปติวก่อนสอบ ซึ่งเขาจะจัดแบบอาทิตย์หนึ่งก่อนสอบ 5 วันก่อนสอบอะไรประมาณอย่างเงี้ย เพื่อที่ไป recap ความรู้ไปติวไปเอา trick ต่างๆ ไปลองทำ practice test แบบจับเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนเพิ่มความเข้าใจให้ตัวเองแบบไม่เข้าใจอะไรก็สามารถถามครูได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยไปได้ทั้งคนเรียนคอร์สสด แล้วก็เรียนกับคอมนะฮะ ก็คือใครที่ลงคอร์สไปเนี่ยไปได้หมดเลยนะฮะ และที่ชอบที่สุดเลยมีแจกของกินด้วย เออ คือไม่ต้องไปกินข้าวเย็นมาก่อนนะ คือไปที่ ignite ได้เลย เขาจะมีแบบพิซซ่า มีบอนชอนอะไรอย่างเงี้ยมาให้กินก็เอ้ยโอเค ชอบมาก นอกจากกิจกรรม Boost Up เนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมาก ๆ ของ ignite เลย อันนี้ไม่ได้อวยนะ อันนี้พูดจริง ๆ ก็คือส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเรียนกระชับ เข้าใจ แล้วก็สนุกนะฮะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจยากนะฮะ ยิ่งแบบกับพวกวิชา math อะไรเงี้ย แต่เรียนกับ ignite คือเฮ้ย เออเข้าใจขึ้นเยอะ แล้วก็คะแนนก็อย่างที่เห็นก็คือเห็นได้ชัดมากที่แบบเออมันขึ้นมา100กว่าคะแนนเลย และยิ่งในปีนี้เนี่ย ignite มีคอร์สใหม่เข้ามา รู้สึกจะชื่อว่า 7-Eleven หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเรียน 7 วันได้ทำ 11 practice test ที่ ignite ทำมานะฮะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย work มากๆนะสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาเรียนเยอะใช่ไหมเรียน 7 วันจบอะไรอย่างเงี้ยถ้าปีที่แล้วมีคอร์สเนี้ยผมว่าผมลงแน่นอนเลย คือมันน่าเรียนมากๆอ่ะ7วันใช่ไหมเราใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวอ่ะแล้วก็เหมือนแบบอัดเนื้อหาเข้าไปนะฮะไม่ต้องแบบนั่งอ่านยาวๆเนาะก็อัดไปทีเดียวเลย 7 วันอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องๆคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถไปดูเพิ่มได้ที่ IG ignite by OnDemand นะฮะหรือว่าทักไลน์ไปก็ได้ เดี๋ยวพี่แปะ QR code ไว้ให้ ส่วนตัวเนี่ยคือชอบมากๆ แนะนำเลย อันนี้คือไม่ได้อวยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเรียนแล้วมันได้ผลจริงอะไรเงี้ยก็อยากให้ไปลองกันก็ลองดูนะครับ ลองดู โอเค พอคะแนนเราพร้อมแล้วเรายื่นคะแนนไปเนี่ย อย่างสุดท้ายที่เราเตรียมก่อนที่จะไปสัมภาษณ์ก็คือพอร์ตครับผม โดยพอร์ตเนี่ยผมจะทำแยกเป็นคณะเลยนะครับ โดยเล่มหนึ่งเนี่ยผมจะใช้สำหรับสัมภาษณ์ CommArts อย่างเดียวนะครับ เพราะส่วนตัวคืออยากเข้า CommArts เป็นแบบเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ย อยากเข้าแต่ม.4 ละ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นสำหรับสัมภาษณ์ของอีก 2 คณะนะครับ ก็คือจิ๊บกับบาลักนะฮะ คือเอาจริงๆเนี่ยพอร์ตมันไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะ ไม่ได้มีผลต่อคะแนนขนาดนั้น แต่ส่วนตัวผมก็ยังทำไปนะเพื่อความชัวร์ เพื่อที่แบบเวลาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเราจะได้มีอะไรพูดนะฮะ เราก็จะได้แบบ present พอร์ตเราไปด้วย present ผลงานเราไปด้วยอะไรเงี้ย โดยข้างในพอร์ตเนี่ยผมจะเน้นรูปเป็นหลัก เพราะว่ากรรมการเนี่ยหลายคนก็จะไม่ค่อยได้ดูพอร์ตเนาะ จะแบบเปิดผ่านๆ ยิ่งถ้าตัวหนังสือเยอะๆเนี่ยมันเหมือนแบบจะยิ่งทำให้เขารู้สึกเบื่อ แล้วก็อาจจะปิดพอร์ตเราไป แล้วก็กลายเป็นว่าเราโดนถามแต่คำถามยากๆอะไรเงี้ย ไม่ได้ถาม personal information ของเราเลย มันก็อาจจะทำให้แบบการสัมภาษณ์เป็นการสัมภาษณ์ที่ยากขึ้น ก็แนะนำให้ทำพอร์ตครับ พอร์ตผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ โอเค พอพอร์ตพร้อม คะแนนพร้อม ด่านสุดท้ายก็คือ interview ใช่ไหม ซึ่งจะเป็นด่านที่หลายๆ คนเนี่ยจะค่อนข้าง concern ค่อนข้างแบบ เฮ้ย จะรอดเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงคือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ แต่ว่าที่มันยากเนี่ยมันยากที่คำถามเว้ย เพราะว่าคำถามเนี่ยคือเขาจะถามคำถามค่อนข้าง random อ่ะ คือมันจะไม่มาเป็นแบบ specific จะไม่มาเป็นเจาะจงว่าเฮ้ยจะมาแนวนี้แนวนี้แนวนี้ คือบางทีเขาก็ถามคำถามแบบทั่วไปใช่ไหมแบบเออคุณมาจากโรงเรียนอะไรคุณชอบ hobby อะไรคุณทำอะไรบ้าง แต่บางทีถ้าเขาจะแหวกเนี่ยเขาจะแหวกแนวคำถามไปเลย บางทีเขาจะถามแบบอะไรที่เรานึกไม่ถึงอะเช่นแบบ เออ คุณรู้จักทีมหมูป่าไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือถ้าคนที่ไม่ได้สนใจข่าวจริงๆ ก็จะแบบคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย หรือว่าบางทีแบบเออรู้จักโรฮิงญาไหมนู่นนี่แนวคิดของคุณกับโรฮิงญาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็คือแบบข้อมูลต้องแน่นจริง ๆ นะที่จะคุยกับเขารู้เรื่อง แต่ topic ที่ค่อนข้างแนะนำให้เตรียมไปนะหรือว่าควรเตรียมไปเลยเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องข่าวในช่วงนั้นนะครับข่าวดังๆทั้งหลายก็แนะนำให้อ่านข่าวบ่อยๆในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าอาจจะมาเจอได้นะอย่างส่วนตัวเนี่ยเขาไม่ได้ถามเจาะจงข่าวนะแต่เขาถามว่าแบบ ให้เล่าข่าวสักข่าวหนึ่งในช่วงนี้ให้ฟังได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ media มีผลกระทบกับข่าวนี้ยังไง media จะประชาสัมพันธ์ข่าวนี้ให้คนดูได้ยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะวนๆอยู่ loop เนี้ย media อะไรประมาณเนี้ยและอีกแนวของคำถามเนี่ยที่ทุกคนควรรู้นะฮะแล้วก็ควรแม่นมากๆเลยก็คือคำถามเกี่ยวกับคณะนะครับผมอันนี้คือไม่รู้ไม่ได้นะว่าแบบเฮ้ยถ้าเขาถามว่าคุณทำไมอยากเข้า CommArts why CommArts อย่างเงี้ยถ้าคุณตอบไม่ได้ก็อาจจะมีผลต่อคะแนนและถ้าคำถามแนวนี้เนาะเพราะว่าเหมือนเขาจะตัดสินว่าแบบเฮ้ยเด็กคนนี้เนี่ยอยากเข้าคณะนี้หรือเปล่าอยากเรียนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่คะแนนถึงแล้วก็มายื่นนะฮะสิ่งที่ควรตอบได้เนี่ยก็เช่น why CommArts นะครับผมหรือว่าพวก curriculum นะฮะวิชาเรียนต่างๆคือไม่ใช่ว่าแบบเขาถามว่าแบบอยากเรียนวิชาอะไรแล้วเราบอกอยากเรียน acting อยากเรียนวิชาอะไรที่แบบเป็นของภาคไทยอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในอินเตอร์ไงเขาก็จะรู้แล้วว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาในเรื่องของแบบความรู้เกี่ยวกับคณะอะไรเงี้ยก็แนะนำให้เตรียมไปเยอะๆนะฮะซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของคณะเลยนะครับถ้าจะให้รีวิวกับสัมภาษณ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างยาวเลยแหละเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะทำอีกคลิปแล้วกันเกี่ยวกับสัมภาษณ์ CommArts นะถ้าเพื่อนๆอยากดูกันก็คอมเมนต์บอกกันแล้วกัน ก็สรุปนะครับผมสำหรับคนที่อยากเข้า CommArts ช่วงนี้แนะนำให้ไปอัพคะแนน SAT กันนะครับสำหรับรอบสอบรอบต่อๆไปเนาะเพราะว่าคะแนน SAT เนี่ยมันสำคัญมากๆสำหรับการที่เราจะติดรอบแรกนะครับผมคะแนนเนี่ยมันส่วนมากจะเป็นการเอาไป ranking กันมากกว่านะครับผมแล้วก็ตัดคะแนนที่มากลงไปน้อยที่สุดนะครับก็ใครได้มากกว่าก็ได้เปรียบกว่านะครับผมคือ ตอนที่อ่านใกล้ๆสอบอะนี่อ่านแบบ9โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันอะไรเงี้ย คือเข้าใจนะว่ามันเหนื่อยเพราะนี่ก็เป็นปีแล้วคือขี้เกียจทำมากๆเลยแต่ถ้าเราติดคณะมาเนี่ยมันจะเป็น feel ที่ว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มกว่าที่เราเหนื่อยมาว่ะแล้วแบบเป็น feel ที่โคตรภูมิใจตัวเองเลยก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ฝึกทำต่อไป สำหรับใครที่ยังไม่เคยเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำนะแนะนำมากๆเลยคือหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยอ่านเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่รู้สึกว่าจากประสบการณ์นะเรียนมันจะเป็นเหมือนแบบหา shortcut ให้เราอะ เราไม่ต้องไปเสียเวลามากคือเราเหมือนแบบได้ทางลัดเราได้เทคนิคเราได้ทิปต่างๆที่แบบจะทำให้เราผิดพลาดน้อยลงก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ คุ้มนะถ้าเราติดมหาลัยติดคณะที่เราอยากเข้าอ่ะมันคุ้มกว่าที่ว่าแบบคะแนนเราไม่ถึงแล้วอดเข้าคณะในฝันเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายนะก่อนปิดคลิปสำหรับคำถามสุดยอดฮิตเลยนะฮะนั่นก็คือคะแนนเท่าไหร่ถึงจะติดรอบแรก <laughs> คำถามเนี้ยคือต้องบอกว่า ตอบยากนะ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ย range คะแนนไม่เท่ากัน ดังนั้นถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าเอา part verbal ให้ได้เยอะๆหน่อย สัก 550 บวก แล้วก็ 2 part รวมกันได้สัก 1,200 บวกบวกๆอ่ะ1,250 1,300 ได้ยิ่งดี ก็จะเพิ่มโอกาสให้เราติดนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้การันตีนะว่าแบบได้คะแนนรวม 1,200 อิง 550 แล้วจะติดอะไรเงี้ย มันก็ต้องดูหลาย ๆ factor นะว่าแบบ เฮ้ย ปีนี้คนยื่นคะแนนเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าเรา up คะแนนเราได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ มันก็ยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดของเราไปสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะฮะ ตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่ครับ ขอให้ทุกคนติดคณะที่อยากเข้านะ ไม่ว่าจะเป็น CommArts BALAC BBA หรืออะไรก็ตามที่อยากเข้านะ ก็ขอให้ความพยายามเนี่ย มันตอบแทนเรามาอย่างที่เราพยายามนะครับ ก็สู้ๆครับผม แล้วสำหรับคลิปหน้าเนี่ย ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม หรือว่าถ้าอยากถามอะไรเนี่ยก็สามารถถามมาใน IG ได้นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้เลย ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมาเร็วๆนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย